นี้จะมาแนะนำกำไลเซอร์ไววัล ใช้ในการดำรงชีพ ประโยชน์อันอย่างแรกก็คือเป็นกำไลข้อมือ สวย เท่เวลาใส่ ต่อไปเป็นนกหวีด ขอความช่วยเหลือตรงนี้แล้วก็เป่า ขอความช่วยเหลือได้ ก็จะมีมีดนะมีดใช้ในการ ตัดต่างๆมีด สับนะฮะ มีด แล้วก็เป็นแท่งจุดไฟ ใช้ในการก่อไฟ ประกอบอาหาร เราอาจจะหาเศษหญ้าถ้ามีสำลี ใช้ในการช่วยในการจุด มาดูการสาธิตในการทำ แล้วก็ใช้ตรงมีดนะขูดตรงแมกนีเซียมทำการจุด ช้าๆใจเย็นๆถ้าติดแล้วก็ หาเชื้อไฟมาช่วย ใช้ในการจุดไฟอุ้ยไฟไหม้ไฟไหม้